มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระมหาสมพงษ์สึกแล้วนะคะ ปิดตำนานสามพระนักเทศน์แห่งวัดสร้อยทอง สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้อดีตพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณ พระนักเทศน์ชื่อดัง และอดีตพระมหาสมปองตาลปุตโต พระนักเทศน์ชื่อดังแห่งวัดสร้อยทอง ได้ลาสิกขาไปเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางกระแสข่าวมากมายนะคะ ล่าสุดมีรายงานว่าเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พระมหาด็อกเตอร์สมพงษ์ รัตนวังโส พระนักเทศน์ชื่อดังแห่งวัดสร้อยทองก็ได้ตัดสินใจลาสิกขา โดยมีทิดไพรวัลย์มาร่วมเลิกลาสิกขาของด็อกเตอร์สมพงษ์อีกด้วยค่ะ ก่อนหน้าอดีตพระมหาสมพงษ์บางช่วงบางตอนระหว่างไลฟ์นะคะ เปิดเผยว่า จะทำงานกับทีมแม่ปองและพร้อมรับงานบรรยาย โดยยังสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ดอกเตอร์สมพงษ์ พระมหาสมพงษ์สึกแล้วนะคะ ปิดตำนานสามพระนักเทศน์แห่งวัดสร้อยทอง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ